การให้นโยบายประจำปีของผู้ว่าราชการจังหวัดในเรื่องของกองการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ผมถือว่า เก็บภาพต่างๆแล้วก็ได้ข้อมูลก็ไปดำเนินการแต่วันนี้คือข้อมูลที่ท่านจะได้ในการทำงานทั้งปีนะครับปีที่ผ่านมาและแผนงานการ วันที่10วันโชคดีเพราะเป็นวันแข็งแรงวันที่เข้มแข็งมากก็เป็นวันอสวัน อาสารักษาดินแดนทั้งประเทศและการดำเนินงานในการปฏิบัติปีต่อไปแล้วก็วาระที่3ที่เป็นเรื่องหารือนะครับก็ต้องขอขอบนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ผมขออนุญาต พบปะท่านผู้แทนที่มาครบไหมครับในส่วนของใน9ส่วนสำนัก ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สำนักงานข่าวสำนักข่าวฟ้าใหม่ครับ พอจะทำอะไรได้ไหมครับ ท่านเห็นไหมก็ประมาณ นะครับสรุปทั้งปีเนี่ยปัญหายาเสพติดปัญหาแรงงานต่างด้าวปัญหาการก่อการร้ายคงซอยสุดท้ายพื้นที่ที่ลำบากสุดท้ายพื้นที่ที่มีเหตุสุดท้ายพื้นที่ที่น่าห่วงและความมั่นคงคนกศนอยู่ทั้งหมดก็เลยใช้การอบรมนี้เข้าสู่กศน นี่คือโครงการที่เราทำปฏิบัติ37แต่ในเดียวกันแล้วก็มาพบปะในส่วนของท่านด้วยบรรจุนะครับมีส่วนทหารประมาณ10กว่าท่านตามตำแหน่งอัตรามีตำรวจประมาณ5นะครับนอกนั้นเป็นพลเรือนจึงเป็นองค์กรของพลเรือนตำรวจทหารอยู่ในองค์กรนี้เข้ามาอยู่ที่นี่เพราะได้ไม่เกิน30เหมือนกันคือองค์กรที่ยังเหลือที่ถึงเวลาที่ผู้ว่าการจังหวัดจะใช้การอำนวยการในภาวะที่ปรึกษา ถ้าจะเรียกว่าข้อแตกต่างกันก็มีเพียงนิดเดียวครับคือชุดที่ทำงานเนี่ยมีค่าตอบแทนนะครับเดือนหนึ่งคูณเอาแล้วกันนะครับได้เยอะครับอย่าไปคูณนะครับคูณแล้วเดี๋ยวมันเหลือนิดเดียวนะครับนั่นคือค่าตอบแทนแต่สิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์อีกอันที่ทวีคูณนั้นถ้าเราไม่เข้าในงานกบขก็สามารถไปคำนวณชีวิตรับราชการบำเหน็จบำนาญเวลาพิจารณาได้นะฮะ อย่างผมเองตอนแรกผมเข้าก็ไม่ได้ค่าตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นะฮะวันละ25 บาท ไม่ใช่อะไรแต่ว่าจุดสำคัญคือเป็นผู้ที่ ให้ข้อเสนอแนะให้คำชี้แจงในส่วนสายงานที่เกี่ยวข้องกับท่าน